สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับครูอีกเช่นเคยนะคะอ่าวันนี้นะคะ เราจะ พากันนะคะ อ่านเรื่องใบโบกและใบบัวนะคะ อยู่ในบทที่หนึ่งของภาษาพาทีนั่นเอง นักเรียนอ่านคำว่าใบโบกและใบบัวตามครูนะคะ บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว รวมกันเป็นใบโบก ใบบัว อ่า มาทายกันสิว่าใบโบกใบบัวเนี่ยเป็นชื่อของใคร เป็นชื่อของช้างนะคะ ช้างสองตัวนี้นั่นเองนะคะะก่อนที่เรานะคะจะเข้าสู่เนื้อหาในเรื่องของใบโบกใบบัว เราต้องมารู้จักคำศัพท์ในบทเรียนกันก่อนนะคะ ช่วงรู้จักคำนำเรื่อง คำแรกเลย ตา ตอ อา ตา อ่านตามครูนะคะ ตา ตอ อา ตา ภาพแรกก็คือดวงตา ดวงตาของเรานั่นเอง เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายที่ใช้สำหรับการมองเห็นนะคะ ภาพที่สองเป็นคุณตา คือผู้สูงอายุในครอบครัวของเรานะคะ ซึ่งเป็นพ่อของคุณแม่เรา เราจะเรียกท่านว่าตานะคะ ต่อไปภาพที่ภาพที่สามภาพนี้นะคะภาพภาพที่เคเซอร์เมาส์ครูฉายอยู่นะคะ คือคำว่างา งอ อา งา คืองาของช้างนั่นเองนะคะ คำต่อไปขา ขอ อา ขา ขอ อา ขา คืออวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายนะคะ ก็คือขาของเราเนี่ยเป็นอวัยวะที่จะพาเท้าของเราเนี่ยก้าวเดินนะคะ ไม่เฉพาะแค่เพียงขาของคนนะคะ ขาใช้กับขาของสัตว์ก็ได้ เช่นขาช้าง ในในภาพนี้เป็นขาขาของช้างนะคะ อันนี้เป็นขา เป็ดนั่นเองนะคะ ต่อไปหู หอ อู หู หอ อู หู คือใบหูของเรานะคะ นักเรียนมีหูทั้งหมดกี่ข้าง มีแค่สองข้างนะคะ หูของคนมีสองข้างนะคะ หูของสัตว์อื่นๆเนี่ย ส่วนใหญ่ก็มีสองข้างทั้งนั้นเลยนะคะ มีสองมีสองข้าง เช่นหูของช้าง อ่ะหูของสุนัข หูของแมวนะคะ ก็มีสองข้างนะคะ ต่อไป หาง หอ อา งอ หาง หอ อางอ หาง ในภาพจะเป็นหางของช้างนะคะ หางของกระรอก นอกจากในภาพแล้วเนี่ย สัตว์ที่มีหางที่นักเรียนพบเจอบ่อยๆ ก็คือหางของสุนัข หางของหางของแมว อ่านะคะ และยังมีสัตว์อื่นๆที่มีหางอีกนะคะอ่าต่อไป งวง งอ อัว งอ งวง งวง งอ อัว งอ งวง ในภาพเป็นงวงของช้างนะคะ ช้างเนี่ยไม่มีมือสำหรับหยิบจับน้องช้างเนี่ยจะใช้งวงนะคะ เกี่ยวสิ่งของ เกี่ยวผลไม้ เกี่ยวผักนะคะ แล้วก็ใส่ปากเคี้ยวนะคะ กินนั่นเอง ต่อไปนะคะ บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก ใบโบกคือช้างตัวนี้ อ่ะ ใบโบกเป็นตัวผู้นะคะ บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ใบบัวตัวนี้นะลูก ใบบัวเป็นช้างตัวเมียนะคะ มออามา มออีมี ดออูดู มอไอไม่ ไม่ไม้เอก ไม่ ต่อไป บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว รวมกันเป็นใบโบก ใบบัว อ่า น่ารักเชียว เจ้าใบโบก แล้วก็เจ้าใบบัวนะคะ น่ารักมากๆเลย มออามา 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 ดออูดู มามา มาดู มออามา ดออูดู มาดู บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก มาดู ใบโบก มออามา ดออูดู มาดู บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว มาดู ใบบัว ทีนี้นักเรียนมารู้จักอวัยวะของเจ้าใบโบกใบบัวกันดีกว่าค่ะ บอไอใบ บอโอกอโบก มออีมี ตออาตา ใบโบก มีตา บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว มออีมี ตออาตา มีตา ใบบัว มีตา บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก มออีมี ขออาขา มีขา ใบโบก มีขา บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว มออีมี ขออาขา มีขา ใบบัว มีขา บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก มออีมี หออูหู มีหู ใบโบก มีหู บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว มออีมี หออูหู มีหู ใบบัว มีหู ต่อไปเลยค่ะ บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก มออีมี หออางอหาง มีหาง ใบโบก มีหาง บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว มออีมี หออางอหาง มีหาง ใบบัว มีหาง บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก มออีมี งออัวงองวง มีงวง ใบโบก มีงวง บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว มออีมี งออัวงองวง มีงวง ใบโบก มีงวง บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก มออีมี งออางา มีงา ใบโบก มีงา บอไอใบ บออุ บออัวบัว ใบบัว มอไอไม ไมไม้เอก ไม่ มออีมี ไม่มี งออางา ใบบัว ไม่มีงา อ่ะนักเรียนดูความแตกต่างนะคะ ระหว่างเจ้าใบโบกกับใบบัวนะคะ เจ้าใบโบกมีงา เพราะเจ้าใบโบกเป็นช้างตัวผู้ ส่วนใบบัวไม่มีงา เพราะใบบัวเป็นช้างตัวเมีย ช้างตัวผู้จะมีงานะคะ ส่วนช้างตัวเมียจะไม่มีงาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนะคะฝากให้เด็กๆนะคะ ไปอ่านหนังสือนะคะ ภาษาพาทีตั้งแต่หน้าที่หนึ่งเลยคือหน้านี้นะคะหน้าที่หนึ่งจนถึงหน้าที่ หน้าที่ห้าคือหน้านี้นะคะ หน้าที่ห้าแล้วให้นักเรียนนะคะอัดคลิปวิดีโอนะคะ อัดคลิปวิดีโอขณะอ่านนะคะมาอวดคุณครูด้วยนะคะ เด็กๆว่าเด็กๆเนี่ยอ่านถูกต้องทุกคำหรือเปล่านะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ